สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำลูกตาลลอยแก้วนะคะ วันนี้เราได้นี่ค่ะ ลูกตาลมานะคะ อันนี้เราไปซื้อมานะคะ เห็นเขาขายอยู่ข้างทาง ทั้งหมดนี้100 บาทนะคะ ก็พอได้ลูกตาลมาแล้วเราก็มา ปอกเปลือกก่อนนะคะปอกเปลือกเสร็จแล้ว อันนี้ใบเตยนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปต้มน้ำใบเตยแต่อันดับแรกเนี่ยเรามาหั่นก่อนค่ะ เราหั่นลูกตาลก่อนนะคะ นี่นะคะ หั่นเป็นชิ้น อย่างนี้เลยนะคะ ปึ๊บนี่ค่ะ เป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ ค่ะ นี่ค่ะนะคะ โอ้โห นะคะ นี่ค่ะเป็นชิ้นค่ะ ลูกตาลกำลังอ่อนพอดีเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราเอาไปต้มน้ำต่อ ต้มน้ำใส่ใบเตยนะคะ ค่ะ ช่วงนี้ลูกตาลออกเยอะค่ะ หน้าร้อนอย่างนี้ ค่ะ เป็นชิ้นเป็นชิ้น เป็นแว่นเป็นแว่นนะคะ ให้พอดีคำ ค่ะ เดี๋ยวเราจะหั่นจนหมดเลยนะคะ หั่นง่ายค่ะ ลูกตาลมันไม่แก่มากนะคะ อันนี้ กำลังดีค่ะ นี่ค่ะ นี่ ปึ๊บ ฉีกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป ต้ม ลูกตาลลอยแก้วกันค่ะ ค่ะ นี่เราได้ใบเตยมาแล้วนะคะ แต่ระดับแรกต้มน้ำใบเตยก่อนค่ะ โอเคค่ะ น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวเราเอาใบเตยออกนะคะ ใบเตยออกนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลทรายแดง ลงไปนะคะ พอประมาณ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำตาลละลายนะคะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ นี่นะคะ แป๊บเดียวนะคะ น้ำตาลละลายแล้ว เดี๋ยวเราจะหรี่ไฟลง หรี่ไฟลงนะคะ แล้วก็ หรี่ไฟลงเสร็จแล้ว เอา มาแล้วนะคะ ลูกตาลเราเทลงไปเลยค่ะ ว้าวว้าวค่ะ แล้วก็ต้มต่ออีกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ ลูกตาลลอยแก้วนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ หอมกลิ่นใบเตยด้วยค่ะ นี่ ค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ น่ากินมากเลย น่ากินมากเลยค่ะ